สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษเฉพาะกิจค่ะ แม่หมอก็จะมาพูดถึงดาวดวงใหญ่ที่กำลังจะย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีค่ะสำหรับดาวพฤหัสก็จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งแม่หมอก็ต้องบอกชาวสิงห์นะคะว่าการย้ายรอบนี้ของดาวพฤหัสค่อนข้างที่จะมีความสำคัญกับคุณ เพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีแม่ธาตุไฟ และก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชคอีกด้วย ดังนั้นเนาะชาวสิงห์เองคุณก็เป็นชาวราศีธาตุไฟเช่นกัน ดวงดาวจะตรีโกณนะคะ แล้วก็จะส่งกระแสมาถึงราศีเกิดของคุณนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ชาวสิงห์นะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับลาภผลจากการย้ายของดาวพฤหัสในรอบนี้อย่างหลีกหนีไม่พ้นนะคะ แล้วก็สำหรับช่องของแม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยใช้ปฏิทินสุริยยาตเป็นหลักในการพยากรณ์ค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่รู้ลัคนาขอให้เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักก่อนนะคะ แต่หากท่านใดที่อาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีสิงห์รับฟังคำพยากรณ์แทนได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์คะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับดาวพฤหัสบดีกันก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยนั้น บรรดาพ่อหมอแม่หมอโหราจารย์ทั้งหลาย เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีเป็นอย่างมาก เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวบุญดวงใหญ่ที่หมายถึงการเติบโตการขยับขยาย หมายถึงความโชคดี โอกาสแห่งความสำเร็จ การที่เจ้าชะตาจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ช่วยเหลือสนับสนุน ดังนั้นเนาะ เวลาที่พ่อหมอแม่หมอจะไปดูดวง จะไปวิเคราะห์โชคชะตาของใครก็ตาม พอผูกดวงขึ้นมาปั๊บนะคะ เขาก็จะมองไปที่ดาวพฤหัสบดีนี่แหละค่ะ เป็นอันดับแรก เอาเป็นว่าดวงกำเนิดของใครนะคะ หรือว่าดวงจรรายปีของใครก็ตาม ที่ดาวพฤหัสมีคุณภาพที่ดี มีมาตรฐานที่ดี โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็ถือว่าดวงชะตาของคนผู้นั้นจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ และในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ยาวๆไปจนถึงประมาณ สามสิบ เมษายน ปีหน้าปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสก็กำลังจะย้ายจากราศีมีนเข้ามาโคจรอยู่ในราศีเมษแล้วค่ะ ซึ่งก็นับว่าหนึ่งปีจากนี้ไปนะชาวสิงห์จะเป็นจังหวะของความพลิกผัน ความเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของคุณเลยก็ว่าได้ ดาวพฤหัสดาวบุญดวงใหญ่กำลังจะย้ายออกจากภพเสีย ย้ายออกจากภพมรณะ เข้าสู่ภพสุภะในดวงชะตาของคุณซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงก่อนหน้านี้หนึ่งปีที่ผ่านมา ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีมีน ก็อาจจะส่งผลให้ชาวสิงห์หลายคนเลยนะคะ คุณอาจจะต้องไปพบเจอกับปัญหา หลายคนต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิตไป ใครที่ทำงานประจำเจ้านายก็ไม่ค่อยสนับสนุน หรือบางคนนะคะที่อาจจะได้ไปเริ่มต้นทำธุรกิจ ไปทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงที่ผ่านมา มันเกิดปัญหา มันเกิดความผิดพลาดไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณวางแผนเอาไว้ เอาล่ะชาวสิงห์ทั้งหลายคะ สิ่งร้ายๆกำลังจะสลายหายไป เพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายออกจากภพมรณะแล้วนะคะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ และเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาอยู่ในราศีแม่ธาตุไฟ ก็ย่อมจะส่งพลังงานในเรื่องของความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้น ความกระหายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเก่ากว่าเดิมค่ะชาวสิงห์ และแม่หมอก็ขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะว่าจากนี้ต่อไปชีวิตของคุณกำลังจะกลับมาพลิกฟื้น จะประสบกับความสำเร็จ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายไปเป็นสุภะในดวงชะตา สุภะก็หมายถึงความสุขความเจริญ หมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศ เมื่อดาวบุญดวงใหญ่ย้ายมาหนุนส่งคุณ ตรีโกณมาถึงดวงชะตาในราศีธาตุไฟ ก็ย่อมจะส่งผลที่ดีให้เกิดกับชาวสิงห์ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่ ตำแหน่ง การงาน จะมีโอกาสดีๆเข้ามา หรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นผลงานให้โอกาส มอบหมายให้คุณได้ไปทำในเรื่องที่สำคัญ หลายคนมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง เอาละค่ะ ชาวสิงห์คะ คุณมีเกณฑ์จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะ ใครที่หวังอยากจะไปเรียนไปศึกษาต่อ อยากจะย้ายไปทำงานต่างประเทศนะคะ ในช่วงตั้งแต่เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ต่อเนื่องไปอีกเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีคุณก็มีโอกาสจะสมหวังจะทำได้สำเร็จ เรียกว่าจะได้ไปอยู่เมืองนอกกันแบบยาวๆไปเลย และก็ยังจะนำพามาซึ่งลาภผลเงินทองกับคุณอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเนาะชาวสิงห์ หากก่อนหน้านี้คุณเคยเหนื่อยเคยหนักเคยสู้อยู่คนเดียว จากนี้ต่อไปคุณจะมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ผู้ใหญ่จะเมตตานะคะ การค้าการเดินทางการทำงานระหว่างประเทศ ต่างประเทศจัดว่าโดดเด่นหลายคนก็จะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ จะได้พัฒนายกระดับตัวเองให้สูงขึ้นไปอีกขั้น นับว่าจะเป็นจุดที่ชะตาชีวิตของชาวสิงห์ทั้งหลาย พ้นเคราะห์พ้นภัย เพราะว่าดาวบุญดวงใหญ่ได้ย้ายออกจากเรือนเสียแล้ว และดาวพฤหัสบดีก็ยังจะมีมาตรฐานที่เรียกว่า ราชาโชคอีกด้วย เมื่อความเป็นราชาโชคมาส่งผลอยู่ในภพสุภะ ก็นับว่าจากนี้ต่อไปเนาะชาวสิงห์จะมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นในชีวิต จิตใจจะสงบสุขร่มเย็น จะมีโชคลาภ จะมีลาภผล ชีวิตจะพบกับความเจริญรุ่งเรือง ที่เคยเจ็บก็หาย ที่เคยร้ายก็จะผ่อนคลายลง สิ่งที่คุณได้คิดฝันเอาไว้อะไรก็ตามที่คุณลงมือสร้างทำ นับจากนี้ไปคุณมีเกณฑ์มีโอกาส ที่จะทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจ ชีวิตจะมีความราบรื่น มีความสะดวกสบายที่มากขึ้น ดาวพฤหัสเดิมนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอีกด้วยค่ะชาวสิงห์ใครก็ตามที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะไปเปิดกิจการ ไปทำมาค้าขาย ย้ายงานเปลี่ยนงาน ก็ถือว่าดวงดาวจะหนุนส่งให้คุณได้รับในสิ่งที่หวัง หรือหากชาวสิงห์ท่านใดเนาะปุตตะมาเป็นสุภะแบบนี้ ใครที่มีลูกหลานมีบุตรบริวาร ก็นับว่าลูกหลานคนใต้บังคับบัญชา จะนำพาความภาคภูมิใจมาให้กับคุณนะคะ เช่น ลูกหลานอาจจะเรียนจบได้รับปริญญา หรือไปสอบแข่งขันประกวดประชันอะไร ก็จะได้รับรางวัลกลับมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ภูมิใจ พฤหัสเป็นเก้าได้ฐานาสุขลาภมาอยู่เนืองนองค่ะชาวสิงห์ ดังนั้นการย้ายรอบนี้ของดาวพฤหัสบดี นับว่าจะนำพามาซึ่งความสุขความบริบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับคุณ ถือว่าจะเป็นจุดที่ชีวิตพ้นเคราะห์พ้นภัย จากนี้ต่อไปนะจะได้ตั้งหลักตั้งต้นกันใหม่ ดาวพฤหัสบดีดาวคู่มิตรใหญ่ได้ย้ายมาหนุนดวงชะตา ให้คุณได้พลิกฟื้นเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้อีกครั้งและด้วยมาตรฐานความเป็นราชาโชคของดาวพฤหัสที่ตรีโกณมาถึงราศีเกิดของคุณนี่แหละค่ะชาวสิงห์ แม่หมอมองว่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาแห่งการกอบโกย ทำอะไรก็ง่ายก็สำเร็จ หรือจะไปมุมานะตั้งใจทำในสิ่งใดก็ตาม คุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีกลับคืนมา และถ้าหากในช่วงนี้คุณไปริเริ่มหยิบจับทำอะไร ไม่ว่าจะไปเปิดกิจการใหม่ย้ายงานเปลี่ยนงานค้าขายทำธุรกิจก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ดังนั้นเนาะชาวสิงห์นับตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป ดาวพฤหัสจะย้ายมาคุ้มครองดวงชะตาของคุณ ให้เกิดความก้าวหน้าในชีวิต จะเกิดสุภมงคลราชาโชคแก่ดวงชะตา ชีวิตจะประสบกับความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความโชคดีอย่างแน่นอนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของแม่หมอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจ ให้กับผู้จัดทำคลิปนะคะ และหากท่านใดเนาะที่ให้เกียรตินะคะ สละเวลานะคะ ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์ ช่วยกันเขียนคำแนะนำคำติชมนะ หลายๆคนก็ทักทายแม่หมอมาใต้คลิปโดยตลอดด้วยนะคะ ตรงนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ